เมนูนี้นะครับต้องบอกว่ามีวิธีการทำที่แสนง่ายดายสนุกและก็รสชาติอร่อยนะครับเราจะทำเค้กกันนะครับซึ่งเค้กตัวนี้เนี่ยมีรสของช็อกโกแลตผสมกับ Cola อยู่ในนั้นครับและเมนูนี้ก็คือเค้กช็อกโกแลต Cola ครับ ของแห้งนะฮะก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ครับแล้วก็จะมีเบกกิ้งโซดาคนนิดนึงครับให้กระจายกระจายนะครับหลังจากนั้นเราก็จะใส่ลงในชามผสมนะครับโดยล่อนลงไปครับ ส่วนประกอบต่อมานะครับเราจะมี Cola ครับ มีมัชเมลโล่ครับซึ่งเป็นแบบมินิมัชเมลโล่ มีน้ำมันรำข้าวครับ ใส่ตามลงไป มีเนย สำหรับตัวที่จะให้รสชาติของช็อกโกแลตนะครับก็คือ ผงโกโก้นั่นเองนะครับ เวลาที่คุณผู้ชมซื้อลองดูนะฮะเขาจะมีชนิดสีเข้มกับสีอ่อน สีอ่อนเนี่ยเหมาะไปทำเครื่องดื่มจะมีรสชาติที่นุ่มนวลนะครับสีเข้มก็รสจะเข้มตามสีเหมาะที่จะเอามาทำขนมนะครับนอกจากเค้กตัวนี้เราก็สามารถทำคุกกี้ช็อกโกแลตนะครับทำบราวนี่ทำเค้กช็อกโกแลตทั่วไปได้และแน่นอนว่าเค้กช็อกโกแลต Cola ก็ทำได้เช่นเดียวกันครับตวงออกมานะครับเราใช้ทั้งหมด12 กรัมครับ ใส่ลงไปด้วยกันนะครับหลังจากนั้นนะฮะก็นำมาตั้งไฟครับ ในส่วนประกอบของแห้งนะครับที่เราล่อนไว้มีแป้งมีเบกกิ้งโซดาผมใส่น้ำตาลทรายลงไปผสมเลยครับ คนให้มัชเมลโล่ละลายครับ พอมัชเมลโล่เริ่ม ละลายใกล้หมดนะครับผมปิดไฟนะฮะ ยกออกมาคนข้างนอกต่อได้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับละลายดีละส่วนประกอบที่เราได้ลองดูนะครับ จะมีเนื้อสัมผัสประมาณนี้ครับ พออุ่นๆแล้วนะครับเราใส่ลงไปในส่วนประกอบหลักของเราเลยครับ ทุกอย่างใส่รวมกันได้หมดเลย เอาละหลังจากนี้นะครับเราไม่ต้องเปลืองแรงครับใช้ handheld mixer เพราะว่าส่วนประกอบเรามีไม่เยอะนะครับผมก็จะนิยมใช้ที่เป็นที่ตีมือถือแบบนี้แหละครับเพราะว่าเวลาทำความสะอาดเนี่ยทำง่ายครับ ทำเฉพาะส่วนหัวตีเท่านั้นเองตีให้เข้ากันครับผม เอาละพอเข้ากันเล็กน้อยนะครับเกือบดีแล้วเราเอา buttermilk นะครับใส่ลงไปครับถ้าไม่มีจะใช้เป็นนมสดเฉยๆก็ได้นะครับแล้วก็ไข่หนึ่งฟองครับ ง่ายดายเหลือเกินที่เหลือก็ตีต่อให้เข้ากันครับ ตีส่วนประกอบนะครับประมาณ30วินาทีครับ อย่างที่ผมบอกนะฮะความสะดวกความง่ายดายของเขาก็คือแค่กดปุ่ม eject หลุดแล้ว อบเค้กนะครับในโหลแก้วใบเล็กๆนะฮะ เป็นแบบแฟชั่นนิดหนึ่งนะครับส่วนประกอบของเรานะครับมีประมาณ500กรัมนะครับนั่นก็หมายความว่าแต่ละถ้วยเนี่ยเราก็จะใส่ลงไป100กรัมครับให้เท่าๆกันวิธีการทำงานง่ายๆนะครับคุณผู้ชมใส่ส่วนผสมลงในถุงบีบเลยครับ การใส่ถุงบีบนะครับก็จะทำให้เราทำงานได้ง่ายครับ ผมจะเหลือที่ไว้เล็กน้อยนะครับเผื่อเอาไว้ใส่เสิร์ฟกับไอศครีม เอาละครับ180องศาเข้าอบเลยครับ ว้าว เป็นยังไงล่ะ พองขึ้นมาเยอะทีเดียวนะครับสำหรับเค้ก Cola ของเราเนี่ยครับเข้ากันได้ดีดีกับไอศครีมวานิลาแล้วก็มีวิปครีมน้อยๆนะฮะแล้วก็เชอร์รี่สักผลหนึ่งครับ ปักธงลงไปแสดงเป็นความเป็นเจ้าของครับ เสิร์ฟกับไอศครีมสกู๊ปเล็กๆนะครับแค่นี้ครับก็อร่อยแล้วฮะก็เรียกว่าเป็นของหวานของว่างในเวลาสบายๆสำหรับคุณๆนะฮะรวมถึงคุณหนูด้วยครับแล้วนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูไม่เดิมครับกับเค้กช็อกโกแลต Cola ครับ เมนูอาหารคาวหวานดีๆมีอยู่มากมายนะครับคุณผู้ชม YouTube ไม่อยากพลาดง่ายนิดเดียวเลยครับ Subscribe เลยครับ